ขอใช้บริการหมอคนนั้นค่ะ
หมอเบสคะ คนไข้ถูกสุนัขกัดมาค่ะ
ครับ ถูกสุนัขกัดมานะครับ
ใช่ค่ะ พอดีว่าไปให้ข้าวมันแล้วมีตัวหนึ่งมันวิ่งมากัดอะค่ะ
เดี๋ยวหมอขอดูแผลนะครับ
ได้ค่ะ ขอโทษนะคะหมอ
นี่ล้างแผลหรือยังครับ
ยังไงอะคะ
ก็ถ้าถูกข่วนหรือกัดมาเนี่ยไม่ว่าจะเข้าหรือไม่เข้าควรฟอกสบู่แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาด ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วค่อยเช็ดด้วยยาฆ่าเชื้อครับ
ยุ่งยากจัง ให้หมอทำให้ดีกว่า
ถ้าคนไข้ข้ามขั้นตอนไหนไปเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ
ตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่คะ อีกอย่างหนึ่งอยู่กับหมอด้วย
เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ฆ่าเชื้อให้ด้วยครับ
ค่ะ
วันนี้ฉีดวัคซีนเข็มแรกไปแล้วนะครับ ยังเหลืออีกสี่เข็มตามนัดรวมทั้งหมดเป็นห้าเข็มครับ
แสดงว่า พริกจะได้เจอหมอบ่อยๆใช่ไหมคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ พริกขอเบอร์หมอหน่อยได้ไหมคะ
โทรมาที่โรงพยาบาลได้เลยครับหมอเบสนะครับ
ยากจัง งั้น พริกให้เบอร์พริกดีกว่า นี่ค่ะ โทรมาได้ตลอดเลยนะคะ ไว้เจอกันนะคะ ไปค่ะ
ขอบคุณนะครับ